ReadAround เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะเคล็ดวิชาการดูโหงวเฮ้งของหมอโหน่งค่ะรวมทั้งวิธีปรับแก้นะคะเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยากเลยทีเดียวค่ะแต่นี่มันเป็นเพียงวิธีปรับแก้โหงวเฮ้งเท่านั้นแต่ถ้าคุณอยากรวยเนี่ยมันจะมีตัวแปรอื่นเข้ามาทำให้ดวงดีด้วยค่ะแต่ว่าจะเป็นตัวแปรอะไรนั้นถามหมอโหน่งต่อเลยค่ะว่าถ้าอยากรวยเนี่ยมันต้องมีตัวแปรอะไรอีกบ้างคะนอกเหนือจากโหงวเฮ้งที่ดีแล้ว
ครับ คือเรื่องการดูโหงวเฮ้งเนี่ยนะครับเราต้องปรับทัศนคติเรานิดนึงว่าดวงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พอเราไปดูดวงแก้ฮวงจุ้ยแล้วไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นได้ทุกคนนะครับไม่งั้นหมอดูเนี่ย ก็รวยหมดแล้วนะครับ <laughs> ผมเอง
<laughs> พอดูตัวเองแล้วก็ปรับไปแล้วใช่ไหมคะค่ะ
ครับปรับไปแล้วครับคือจริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักใหญ่แล้วเนี่ยคือทำให้นะครับชีวิตคล่องตัวราบรื่นในระดับวาสนาของเรานะครับ
ค่ะ
ยกเว้นบางคนเนี่ยเขา มีข้อดีบางอย่างที่พร้อมจะกระโดดขึ้นไปได้เนี่ยพอไปปรับปุ๊บถูกจุดมันกระโดดขึ้นไปเลยนะครับผมก็
ค่ะ อ๋อ
ถ้าดูจริงๆนะครับ คนที่จะร่ำรวยขึ้นมาได้หนึ่งต้องทำบุญทำทานนะครับทานศีลสมาธิเนี่ยต้องครบแล้วมันก็จะปรับขึ้นไปนะครับอันที่สองคือการคบคนนะครับต้องเลือกคบคนที่ดีแล้วก็
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับการงานนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของความขยันอันนี้สำคัญสำคัญมากครับและการวางแผนนะครับ
อันนี้สำคัญมากนะคะ ค่ะ
การอดออมอันนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะกลับมาที่ความน่าเบื่อก็คือสิ่งที่เราถูกสอนตั้งแต่เด็กแล้วเราไม่ค่อยทำกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าโหงวเฮ้งจริงๆแล้วเนี่ยครับครูบาอาจารย์จะสอนไว้หมดเลยถ้ามีความดีก็ต้องยกให้เครดิตให้ครูบาอาจารย์นะครับเพราะเคล็ดวิชาต่างๆเหล่านี้ก็ได้จากสมาคมโหรมา
อืม
ก็คือ โหงวเฮ้งเกิดจากฟ้าลิขิตและคุณธรรมถ้าถอดรหัสให้ดีนะครับคุณธรรมคืออะไรคุณธรรมคือทัศนคติการใช้ชีวิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การปฏิบัติต่อคนอื่นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็กลับไปที่วิชาศีลธรรมนะครับและหน้าที่พลเมืองคราวนี้พอพูดอย่างนี้ปุ๊บ
ค่ะ
แต่โหงวเฮ้งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับมีสีสันก็จะเริ่มแบบอาจารย์ภาษาไทยก็เริ่มโผล่มาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เริ่มน่าเบื่อแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือความเป็นจริงนะครับเพียงแต่ว่าโหงวเฮ้งเนี่ยเป็นส่วนที่ว่าเรามาใช้ให้สนุกเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
มันจะซ่อนๆอยู่ในแฝงๆอยู่ในพิธีกรรมแล้วก็อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันเห็นด้วย 100% กับสิ่งที่หมอโหน่งพูดมาทั้งหมดนะคะเพราะว่าไม่มีใครรอดวงอย่างเดียวแล้วจะประสบความสำเร็จได้ค่ะวันนี้คุณผู้ชมก็คงจะได้เคล็ดวิชาจากหมอโหน่งนะคะรวมทั้งจากหนังสือเล่มนี้ค่ะกินน้ำแล้วดวงดีไปแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหมอโหน่งนันทวัฒน์มั่นคงเป็นอย่างมากค่ะที่ได้เกียรติรายการเรามาพูดคุยกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
และก่อนจากกันวันนี้นะคะอย่าลืมหาหนังสือดีๆสักเล่มมาอ่านค่ะเพราะดิฉันเชื่อว่าการได้เปิดหนังสืออ่านนั้นก็เหมือนกับได้เคล็ดวิชาดีๆติดตัวแล้วค่ะวันนี้นะคะReadAround หมดเวลาลงแล้วค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ